Kidnap ลับ-จ้าง-ลักนะคะ
ต้อนรับนักแสดงของเราครับ โอม ภวัต เล้ง ธนพล โอมทิพากร ไตเติ้ลกิรติ และปาแปงโอมพิริยะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับเป็นอีก
สวัสดี
ะ
เรื่องที่น่าดูมากคุณยาย
ครับ
น่าสนใจมาก
จริงเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่
เออ
รู้ว่ามีการลักพาตัวเกิดขึ้นและหลังจากนั้นอะไรจะดำเนินต่อไปคะพี่โอมครับ
มัน อ่ะเริ่มต้นที่พี่โอม
พี่โอมพระก่อนค่ะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือผมผมผมโอม
ครับ
มีน้องชายชื่อโอมเหมือนกัน
โอมโอมสองโอมเลย
ใช่ครับสองโอมเลย คือน้องผมป่วย
ครับ
แล้วเราต้องการเงินมารักษาน้องทีนี้เราได้รับภารกิจมาเพื่อที่จะให้
ครับ
ลักพาตัว
ครับ
เล้งใช่
แล้วเราก็ลักพาตัวเข้ามาปุ๊บแล้วยังไงเรื่องราวมันมันเข้มข้นแล้วมันจะดำเนินไปยังไงอ่ะ
เออ
ลักพาตัวแล้วไง
อ่ะเล้งยังไงครับ
ก็ความสัมพันธ์มันจะเป็นความ
เดี๋ยว มองหน้าคุณยายหน่อยคุณยายมามองเราชัดๆเพราะว่าหลังเวทีคุณยายบอกอะไรรู้ป่ะเล้งงานดีมาก
เออน่ารักมาก
อ่ะต่อครับ
ครับผมก็ หลังจากที่โอมลักพาตัวผมแล้วก็จะแบบเป็นเหตุให้ผมกับโอมต้องแบบต้องผ่านเรื่องอะไรด้วยกันด้วยกันจะทำให้แบบเกิดอะไรขึ้นบางอย่างก็รอดูได้เลยครับผม
อ่า
เออ
อารมณ์เอออารมณ์ของซีรีส์เรื่องนี้มันมันจะเป็นประมาณไหนอ่ะพี่โอม
ผมอยากให้เราดูดีกว่า
เออ
เออ
อ่า
อ่ะแต่มันมีก็มีความเข้มข้นนะเพราะมีมีต่อยมีลักพา
ใช่ครับคือคือมีมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็มีคอนฟ lict ที่ก็ต้องเกิดขึ้นในเรื่องราวอยู่แล้วครับ
ครับโอเค
เล้งค่ะเล้งพอได้มาทำงานอ่ะร่วมกับทางโอมร่วมกับ จี เอ็ม ที วี เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมที่แบบได้รับโอกาสที่แบบดีๆ ได้ร่วมงานกับทั้งทีมผู้กำกับที่ดีมากแล้วก็ทีมนักแสดงทุกคนที่ดีมากๆผมก็แบบเป็นโอกาสดีมากๆที่จะได้พัฒนาตัวเอง ในด้านการแสดงแล้วก็แบบ ในด้านความสามารถด้านอื่นๆต่อไปด้วยครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับผม นะครับอ่ะพี่ปาแปงสุดท้ายฝากซีรีส์หน่อยแต่กี้ออกมาดูร้ายๆนิดนึงนะสายตา
ได้สิจ๊ะ
ก็
แต่ว่าพี่ปะแปงหล่อมากเลยนะครับ
เออ
เออ แล้ว เราจะปฏิเสธยังไงเนี่ยไอเราไอชมขนาดนี้เรามันก็ว้าวุ่นเลยเนี่ย
เอ้ย
ปฏิเสธยากหลักฐานมันฟ้อง
เออ
เออ
หลักฐานมันฟ้อง
รับรับไปก่อนรับรับไปก่อน
อย่างอย่างอย่างที่เห็นในทีเอ่อตัวอย่างครับ มันก็ต้องมีคนตามหาตัว ติดตามซีรีส์เรื่อง Kidnap ด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับผมนะอ่าน่าดูมากๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้ขอเสียงเรียกดังนะครับให้กับนักแสดงครับจาก
โอเคครับ
Kidnap ลับจ้างลักครับผมขอบคุณครั
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะเร็วๆนี้นะคะ